สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คือวันนี้ผมจะบอกว่าผมได้มี channel แล้วนะครับ เป็น channel cast เกมนะครับ channel cast เกมนะครับ ก็เหมือน channel ของคนอื่นทั่วไปนะครับ ที่ทำการถ่ายคลิปต่างๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ผมก็จะเริ่มถ่ายคลิปเกมบ่อยๆนะครับ พยายามอัพบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็จะพัฒนาฝีมือนี้ต่อไปนะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามผมด้วยนะครับ อาจจะ cast ไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับก็ฝีมือใหม่ๆ ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมอยากพูดแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ